เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวป๋าพา
ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะ
แมสออกไหม เนาะ
พาท่านผู้ชมไปตาม
หายใจไม่สะดวก
งานทำ
แม่แม่แม่เดี๋ยวครึ่งกิโล
<coughs> เขื่อนริมโขงแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมมาคลิปนี้โอ้ไปได้ไกลมากๆเลยครับท่านผู้ชม สุดลูกหูลูกตาสูงขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังจะสูงขึ้นมาอีกนะอันนี้เป็นชั้นแรกนะครับท่านผู้ชมเขาก็วางหินวางอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อตรงที่เป็นถนนไปนี้อีกหน่อยก็จะปูอ่าเป็นขดสลอ เอาไว้เป็นชั้นแรกนะครับเขาจะทำเป็นสองชั้นนะ ชั้นต่อมาก็เท่ากับบ่าวบึงกาฬยืนอยู่เนี่ยนะครับเท่ากับตัวแม่เลยนะครับ อันนี้ตัวลูกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลงไปชมข้างล่างเลยนะครับ ไปไกลแล้วครับท่านผู้ชม งานทำเขื่อนริมโขงแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ วางหินกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นชั้นแรกนะครับอย่างที่บ่าวบึงกาฬได้พูดไปจะเป็นชั้นแรกนะครับจะมีสองชั้นนะ มาเหมือนกับตัวแม่อยู่ในปัจจุบันนี้ ตัวแม่อยู่ในปัจจุบันนี้จะเป็นชั้นเดียวแต่ว่าตัวลูกนี้ ตัวที่สองนี้ตัวริมโขงแท้ๆนี้จะเป็นสองชั้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นชั้นแรกครับ กันน้ำไว้ก่อนเผื่อน้ำมาก็ทำชั้นแรกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับท่านผู้ชมเขาก็วางหินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสูงนะครับสูงมากๆเลยนะครับ ถ้ามาดูด้วยตัวตัว ตัวจริงนี่โอ้สูงแล้วนะ แต่ก็ยังจะสูงขึ้นไปอีกสองสามหัวบ่าวบึงกาฬโน่นนะจากตรงนี้ไปนะ จนเท่ากับตัวแม่ที่ เดินไปเดินมาอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแต่ตัวนี้ ยังทำ ไม่เสร็จนะครับ วางหินกันเป็นสุดลูกหูลูกตาแล้วครับท่านผู้ชมนู้นนะครับ นี่บ่าวบึงกาฬมัน ยืนอยู่ทางด้านหน้า ตัวเขื่อนนะครับ วางหินเรียบร้อยนะครับ ถ้าเสร็จออกมาตัวนี้จะสวยกว่าเพื่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันอยู่ริมโขง อันนี้ ขณะ ขณะเพิ่งเริ่มเริ่มนะก็ยังมีคนมาวิ่งมีอะไรมาแล้วนะครับอยากจะดูนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนี่บ่าวบึงกาฬจะมายืนอยู่ไกลๆนู้นเลยนะครับทีนี้ จะทำแบบยาวๆเลยต่อไปจะทำคลิปแบบยาวๆให้แฟนคลับได้ดูจุใจเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องรอไปก่อนคงจะ สิ้นเดือนเมษายนโน่นนะสิ้นเดือนเมษายนนี่โอ้คงงานคงไปได้ไกลมากๆเลยนะครับ นี่สูงนะครับท่านผู้ชมชั้นแรกนะขนาดสูงขนาดนี้ชั้นที่สองเราจะสูงขนาดไหน ชั้นที่สองกะดูแล้วบึงกาฬบ่าบึงกาฬดูแล้วก็เท่ากับตัวเนี้ยตัวลูกในตัวชั้นแรกเนี่ยนะ ถึงจะได้ตัวแม่ตัวที่เดินไปเดินมาอยู่ข้างบนโน่นนะครับ นี่ก็จะเดินขึ้นมาข้างบนตัวสันเขื่อน ตัวนี้ต่อไปก็จะคงเร็วๆเนี่ยเทปูนนะครับเทปูนเป็นที่เดินของคนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ทาง ขวามือขึ้นไปก็จะ ก็ทำเหมือนกับตัวข้างล่างเนี่ยนะครับเทขึ้นไปอีกนะครับ ก็ตัวข้างข้างบนนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้เมื่อไหร่แต่เขาจะทำให้ตัวตัวล่างนี้ให้เสร็จไปก่อนนะครับ กันน้ำมา ถ้าหน้าฝนมาถ้าทำตัวนี้เสร็จก็โอเคข้างหลังนี่ทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โอ้สู่ลูกหาลูกลูกหูลูกตาแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> มาแล้วนะครับคน ออกกำลังกายแล้วนะครับยังไม่มี เทปูนนะแต่ก็อยากจะมาวิ่งมาชมความงามของริมน้ำโขงกันนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมจากคลิปที่ก่อนยังไม่มีอะไรถึงขนาดนี้ผาดนี้นะครับ ก็ไม่นานนะครับที่ว่าบึงกาฬคลิปก่อนมาก็ไม่นานต่อมาจากอันนี้ก็ทำไปอู้ ว่าบึงกาฬ นึกอยู่ในใจเขาทำงานอย่าง รวดเร็วมากๆเลยนะครับ